สวัสดีครับพบกับรายการ
ขามดู
เอาไปให้ป้าทิพย์ดูป้าทิพย์แล้วมันนั่ง
KoonTee Channel อีกแล้วนะครับ
อยู่ก็เห็นมันบอกขามแล้วอยากกินแม่บอกขามขัว
อ่า วันนี้นะครับ
เอาได้มะขามไปกินดู
เอากระดาษมา
รู้ไหมครับ ผมจะมาสอนทำอะไร ไม่ถ่าย ก็ไม่ได้อะไรมากอะครับ
อืม
ได้มะขามได้มะขาม
อยากกินแม่บอกขามขัวแล้วว่ามากินโหลดเดี๋ยวเล่า
นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมจะ
ท้องคิด ขัวกินแรก
ผมจะมาสอนลง RPG นะครับ RPG วี เอ็กซ์ เนี่ย
อ้าวไปให้เล่านั่ง
เออ
เฮ้ยยังเราทำถึงป่วยเด้อ
มันเป็นโปรแกรมอย่างนึงนะครับที่เอาไว้สร้างเกม
จ้า กำลังเฮ็ดอยู่
สร้างเกม
มันเฮ็ดบ่ได้จักเที่ย
เรามาดูกันเลย
อันนะ
ใส่ขัว
ป๊าบแข็งอยู่ ทำไมทำไมเนี่ยเออ
เอาพอที่
อันนี้ผมโหลดมาแล้วครับ คุณต้องไปโหลดมาก่อนนะครับ
ดำ
แข็งเนาะ
อันนี้ผม
ต้องมาไปไว้อืมมันมันเสีย
โหลดมาแล้ว
หมอเขา ครอบครัวมือคน
ค่อนข้างกระตุกต้องขออภัยด้วยนะครับ
ผล
ไปเฮ็ดเฮียขางข้างเด้อ
เนี่ย
ป้าเอง
บักว่า
คุณเข้าตัวนี้นะครับ
เอาป้าว่าสิ
เขาฝากมา
หัวอีก็ค่อยเอาอีกแล้ว
นี่คุณเข้าอันแรกเลยนะครับ RPG Max อะไรสักอย่างนี่แหละ
หัวนอนเยอะ
นี่ นี่ คุณลงอันนี้ก่อนนะครับ ลงอันนี้เสร็จ ต่อไปก็มาลงอันนี้
เอาบ่ เริ่มแข็งแล้วมันเย็นมาก
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ห่วยไปยังห้องนะครับ
อ่า
เป็นบ้า อย่าเมามากเลย แล้วเราบ่ค่อยกล้ามากินเหล้ามันหลบเราอยาก
นี่นะครับ อ่า
จุ่มกินเมียห้อง
ด่าเรา
ต่อไปก็ ทำตามได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องยุ่งมันครับ
ถ้ากินเหล้าเสียแล้วบ่ค่อยมากล้านั่งแล้วอยากอยากด่าเรา
จะให้
นี่ ตรงนี้
แต่บ่เอิญเรามาเราบ่ค่อยมา แล้วไหนเราบ่ค่อยมาไข่ ก็หูนิสัย ว่าเป็นแบบ
นี่นะครับ เข้าไปในแฟ้ม RPG เอ้ย
บ่กล้ามาไก่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เมาเลย
ผมเก็บไว้ในได E นะครับ
เมาแล้วเราเอาบ่รู้
ผมเก็บไว้ในได E นะครับ เนี่ย ผมเก็บไว้ในได E
แม้เราเป็นคนกดดัน
เดี๋ยวผมจะเข้าไป
กดดันนะผมมีหมดกดปล่อย
อันไหนวะ อ่า เจอแล้วครับ
มันเป็นพี่กดดันมันหนุกกดปล่อย
นี่นะครับ เนี่ย คุณก็ลาก นี่ลากตัวนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตัวนี้
ก็เลย
นี่ เปลี่ยนเป็นชื่อตัวนี้นะครับ
ดูนะ
แล้วก็ค่อย copy เข้ามานี่อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้โต๊ะเอามาเฮ็ดจัง
ตั้งมันเนี่ย
เป็นมอดภาษาไทยนะครับ
โต๊ะกะว่างไว้ได้เป็นหยัง
ตั้งย่องให้เสียงบอบ่
เนี่ย
จะลืม
ตัวนี้ก็
โอ้ย
ว่างมาเลย
นี่
ลืมมาเนี่ย
เอ้ยตัว ตัว ตัว ตัวนี้นะครับ ตัว ตัวล่างสุดอะ ตัวล่างสุดนี้ก็จับมาไว้ใส่นี่นะครับ
หมาย
ก็ เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใช้ได้ตามปกตินะครับ
หอยละเมงละเมงละเมง
เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ
เออ
นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้
เราเก่ง
ดูนะครับ
ไอ้จะนอนเลยวันนี้นะ
ก็แม่นผู้บางคนน่ะเขาเอาเมียแต่โดดเลยเด้
จะนอนนะ
ผมขอตัดคลิปไปตอนที่เข้าโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ
วันนี้จะนอนนะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วครับ ไม่ต้องแล้ว นี่นะครับโปรแกรมจะเป็นหน้าตาแบบนี้แต่นี่ผมสร้าง
ไปเขาโรงงานเลย เขาบ้านเขาเลย นอนถ่ายอยู่
ให้ผมสร้าง
มันเรียบร้อย
ไว้ตั้งนานแล้วครับ ผมสร้างไว้แล้วมันก็
เดี๋ยวผมไปแทนบอก
ไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่นี่
ปัวไปซื้อเหล้าด้วย
ดูด้านซ้ายครับ
ปัว มาซื้อเหล้าด้วย
ด้านซ้ายจะ
ปัวตักแม่
ด้านซ้ายนี่จะเป็นอุปกรณ์นะครับ
เห็นมาดอก
จะเป็นอุปกรณ์ให้เราสร้างพวกต่างๆ อ่า
เรียบร้อยได้เหมือนกัน
เราจะสร้างพวก
ออกจากบ้านพอดีเลยวะ
จะสร้างบ้าน สร้าง เอ็น พี ซี สร้างอะไรก็ได้นะครับ
ซื้อแบรนด์เดียวนะบ่ต้องมาหล่อลำยองด้วย
อืมแน่น นี่เมืองหิมะผมนะครับ
ว่าปากเก่า
ยังสร้างไม่เสร็จเลย
อยากคักเนี่ย
อ่า แล้วถามว่าจะเล่นยังไง นี่ครับ เนี่ย ทดสอบเกมครับ อ่า กดเข้าไป กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วจากนั้นก็รอนะครับ
ไปแล้ว
เอาเบียร์ให้แน่ขวดนึงอีขวดตัวไปเอาเบียร์กับน้ำมดให้ป้าดูขวดนึง ขวด ไปเอาเบียร์กับน้ำมดให้ป้าขวดนึง มาบ่ไปเลย เนาะ แกให้ลูกเจ้าน่ะ
เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่เข้าเกมเสร็จแล้วครับ ขอไว้ด้วยนะครับ มันช้าเกิน
น้ำมดกับเรา น้ำมดเราดีอย่างหนึ่งขนาดน้ำนางกินเรา กับหมูกับพวกหลายเมียแล้วโทรมาแล้วก็ยังรีบกลับ
อืม
นะคนเขาเอาเมียหลายกว่าเอาเรา
เนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณสร้างได้แบบนี้แล้ว
มักเราอย่างเดียว
กดเพลย์ตรงนี้ครับ จะสามารถเล่นเกมได้เลย ผมก็ขอจบคลิป เอ้ย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
กินเหล้ากินเบียร์หลายปานใดเมียเราโทรมาแล้วก็รีบแล่น
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ